สวัสดีค่ะ Hello and welcome back to the classroom นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kruminny อีกแล้วนะคะใน English by คุณ Kruminny นั่นเองค่ะ เย้ So today I'm going to teach you about pronunciation different นะคะ วันนี้เนี่ยคุณ Kruminny เนี่ยก็จะมาอะไรคะก็จะมาแชร์นะคะ เทคนิคการ pronunciation pronunciation ก็คือการออกเสียงนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยคุณ Kruminny เนี่ยก็จะมาแชร์นะคะ วิธีเกี่ยวกับการออกเสียงไงให้ถูกต้องแล้วก็ like a native นะคะ คือให้เหมือนเจ้าของภาษามากที่สุดนะคะวันนี้คุณ Kruminny มี 10 คำที่หนูๆหลายๆคนเนี่ยมักออกเสียงผิดนะคะ คุณมินนี่จะเริ่มจากหมวดอาหารนะคะ ซึ่งเราสามารถพบหรือพูดในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะคำแรกค่ะคือคำว่าปลาแซลมอนนั่นเองนะคะคำแรกคือคำว่าปลาแซลมอน หลายๆคนเนี่ยมักจะอ่านออกเสียงเป็นคำว่า salmon salmon แต่ที่จริงแล้วนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็น salmon salmon เราจะไม่อ่านออกเสียงตัว L นั่นเองนะคะเนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงตัว L แต่เราจะอ่านออกเป็นตัว S กับตัว A เนาะเป็น salmon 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 หรือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ Repeat after me again salmon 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 นะคะไม่มีตัว L นะ เป็น salmon salmon โอเค right ต่อไปค่ะคำที่สองค่ะคำที่สองคำนี้นะคะ แปลว่าน้ำมันค่ะคำที่สองคำนี้แปลว่าน้ำมันนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็น oil oil อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านออกเสียงเป็น oil oil แปลว่าน้ำมันนั่นเองนะ อย่าลืมฝึกออกเสียงตามด้วยนะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ หลายๆ คนนี่ชอบทานกันมาก แล้วก็มักจะออกเสียงผิดเสมอนะคะ คือคำว่าอะไรคะคือคำว่าช็อกโกแลตนั่นเองเนาะ หลายๆ คนเนี่ยจะพูดว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตจนติดปาก แต่ที่จริงแล้วคำว่าช็อกโกแลตเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงแค่ 2 พยางค์นะคะ คือคำว่า chocolate chocolate เราจะเน้นเสียงสูงตรงคำว่า choc นะคะ Repeat after me again chocolate chocolate อีกหนึ่งรอบ chocolate chocolate หรือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปคำนี้ค่ะคือคำว่า Vegetable vegetable แปลว่าผักนั่นเองนะคะคำว่า vegetable ให้อ่านออกเสียงก่อน veg แล้วตามด้วย table table จะเป็นเสียงแบบสั้นๆ table table ก็จะเป็น vegetable vegetable Repeat after me again vegetable vegetable แปลว่าผักนั่นเองนะคะ โอเคคำต่อไปค่ะคำนี้หลายๆคนนะ ชอบออกเสียงเป็น broccoli broccoli นะคะ แต่ถ้าจะให้พูดออกเสียงแบบ native speaker เลยเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงเป็น broccoli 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 You repeat after me broccoli broccoli again broccoli broccoli หรือ broccoli บ้านเรานั่นเองนะคะbroccoli นะ ออกเสียงเป็น broccoli โอเค ต่อไปคำนี้ค่ะ นี่นักเรียนคุณครูมินี่หลาย ๆ คนออกเสียงผิดมาก คือคำว่าพิซซ่า พิซซ่า เห็นไหมคะ หลาย ๆ คนจะออกเสียงเป็นพิซซ่า พิซซ่า แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงเป็น pizza pizza ออกเสียงเป็น p แล้วก็ s ไม่ซ่านะ pizza pizza repeat after me again pizza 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 นะคะ แปลว่าพิซซ่านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้นะคะคือคำว่าน้ำผลไม้น้ำผลไม้ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะอ่านเป็น juice juice ไม่จุยนะ หลายๆ คนยังติดอ่านคือคำว่าจุยอยู่ แต่ที่จริงเราจะอ่านออกเป็น juice juice อย่างน้ำส้มก็จะเป็น orange juice orange juice คำว่า juice แปลว่าน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้นะคะคือคำว่า อ่านออกเสียงว่าอะไรคะอ่านออกเสียงว่า salad salad อ่ะ repeat after me again salad salad ไม่สลัดนะจะอ่านออกเสียงเป็น salad salad นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้นี่หลาย ๆ คนยังติดคำว่า onion onion อยู่นะคะ แต่ที่จริงแล้วคำนี้เราจะอ่านออกเสียงเป็น onion onion ที่แปลว่าหัวหอมนะคะ repeat after me again onion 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 แปลว่าหัวหอมนั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะคำสุดท้ายของวันนี้ อุ้ยขอย่อนิดนึงอ่ะคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือคำว่าน้ำมายองเนสหรือซอสมายองเนสที่เราแบบชอบกินกับแฮมเบอร์เกอร์เราจะออกเสียงเป็น mayonnaise mayonnaise เป็น mayonnaise ไม่มายองเนสนะคะ เป็น mayonnaise repeat after me again Mayonnaise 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 ก็คือบ้านเราก็จะเรียกว่าอะไรคะซอสมายองเนสหรือน้ำสลัดมายองเนสนั่นเองนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำที่หลายๆคนเนี่ยมักออกเสียงผิดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคุณครูมินนี่จะมาสอนอะไรก็รอติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณครูมินนี่ด้วยนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง say goodbye and see you again next video. Bye bye. อย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะ Bye bye. Thank you.